วันนี้เราทำแกงส้มผักรวมกันอีกแล้วนะคะ ก็จะมีผักบุ้งกับหัวไชเท้าสองอย่างนั่นแหละ <laughs> เราก็จะใส่เนื้อปลากระพงค่ะเพื่อนๆ เป็นปลากระพง ตัวโตๆเลยนะคะ เพิ่มความร้อนนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราจะใส่เนื้อปลาไปแล้วเนาะ ก่อนจะใส่เนื้อปลาเราก็ปรุงรสชาติก่อนนะคะเพื่อนๆ ใส่พริกแกงลงไปในน้ำเดือด แล้วก็ในพริกแกงของเราก็จะมีส่วนผสมก็คือกระชายลงไปด้วยนะคะ นอกเหนือจากพริกแกงส้มทั่วๆไป เติมกะปิลงไปนิดหน่อย แล้วก็มีเนื้อปลาทูน่าโขลกลงในพริกแกงนิดหน่อยค่ะเพื่อน เพื่อความนัวของน้ำแกงนะคะ หลังจากนั้นก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำมะขามเปียก ให้ออกสามรสนะคะ ชิมให้ได้สามรส เค็ม เปรี้ยว แล้วก็มีหวานกลมกล่อมนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นก็เติมผงนัวนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ชอบก็ใส่นะคะ เมื่อรสชาติได้ที่เราก็ใส่หัวไชเท้าลงไป แล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาอย่างที่เห็นเลยนะคะ เราจะยังไม่คนน้ำนะคะเพื่อน เพราะว่าเดี๋ยวปลาจะมีรสคาวได้นะคะ ต้องรอให้เนื้อปลาเขาสุกก่อนค่ะ ส่วนผักบุ้งเราก็จะลวกก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ลงไปในหม้อค่ะเพื่อน ตอนนี้เรายังไม่ได้ลวกนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปลวกผักบุ้งก่อนค่ะ ตอนนี้น้ำแกงก็หอมๆเลยนะคะทุกคน น้ำเดือดอีกรอบนึงเราก็จะใส่ผักบุ้งที่เราลวกแล้วนะคะเพื่อน ลวกเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ เนื่องจากว่าเราจะไม่ใส่ผักบุ้งสดนะคะ เราจะลวกน้ำหนึ่งน้ำค่ะ น้ำแกงจะได้ไม่เจือจางนะคะ เพราะว่าเราปรุงรสชาติน้ำแกงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆ แกงส้มของเราก็น่าจะพร้อมรับประทานแล้วนะคะ เคี่ยวไปสัก 5 นาทีก็ปิดไฟได้แล้วค่ะเพื่อน เพื่อให้น้ำแกงเข้าเนื้อผักบุ้งอีกรอบหนึ่งเนาะ วันนี้เราก็แกงใส่ปลากระพง หาเนื้อปลาก่อน <laughs> อยู่ไหนเอ่ย หาปลาก่อนนะคะ หาปลาในหนองในน้ำ <laughs> นี่เลยค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ แกงส้มปลากระพงค่ะ จะไม่คนมากเนอะ เดี๋ยวปลาจะเละ ให้ดูชิ้นเดียวพอค่ะทุกคน รสชาติแซ่บได้ที่ ไม่แพ้แกงเหลืองเลยนะคะ แกงส้มภาคกลางก็อร่อยไม่แพ้กันค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ